สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะขวัญจะมาแชร์ข้อมูลให้เพื่อนๆได้ติดตามกันนะคะว่าช่วงที่เราอยู่บ้านนานๆนะคะ เราจะศึกษาหรือ มีวิธีการออกกำลังกายนะคะ โดยเรียนรู้จากใครได้บ้างนะคะ ที่เป็นเทรนเนอร์หรือคนที่ชอบออกกำลังกายทางโซเชียลนะคะ วันนี้ขวัญก็จะเอาตัวอย่างมาให้เพื่อนๆได้รู้จักกันนะคะ ทั้ง เทรนเนอร์ทั้งในประเทศไทยแล้วก็ต่างประเทศนะคะ ก็ขวัญจะไล่ให้นะคะว่าในเรื่องของการการออกกำลังกายเนี่ยขวัญติดตามแล้วก็ดูช่องไหนอยู่นะคะ แล้วก็ในส่วนของการเล่นโยคะขวัญติดตามใคร แล้วก็ในส่วนของการเรียนรู้หรือบรรเทาอาการบาดเจ็บเนื่องจากเวลาเราวิ่งเยอะๆนะคะ ก็ขวัญติดตามช่องทางไหนนะคะ อันเนี้ยเดี๋ยววันเนี้ยขวัญจะมาแชร์กันก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์เล็กๆน้อยๆนะคะ ให้เพื่อนๆสามารถไปติดตามช่องทางพวกนี้เพิ่มเติมได้ในช่วงที่ต้อง ทำงานอยู่ที่บ้านหรือว่า ช่วงที่เราจะต้อง ป้องกันตัวเองไม่ออกไปข้างนอกเยอะนะคะ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มกันจากเทรนเนอร์ในประเทศไทยก่อนนะคะ อันนี้อาจจะมีหลายช่องทางนะคะ แต่ว่าอันนี้เป็นช่องทางที่ขวัญติดตามดูแล้วก็เอามาใช้กับตัวเองมากที่สุดนะคะ ท่านแรกก็จะเป็น ช่องที่ชื่อ Be Fit with Jess นะคะ ก็คือคุณเจสนะคะ ก็ เป็นเทรนเนอร์นะคะ รับรับ train แล้วก็ส่วนใหญ่จะรับ train ออนไลน์ อันนี้จะเน้นไปทางกลุ่มผู้หญิงที่ต้องการลดน้ำหนักเป็นหลักนะคะ แต่ว่าในช่อง ไอ จี ของคุณเจสนะคะ ก็จะมีการให้ข้อมูลสอนวิธีการออกกำลังกายที่ถูกต้องนะคะ มีท่าง่ายๆ แล้วก็ บอกเทคนิคนะคะว่าเราจะโฟกัสยังไงให้ถูกกลุ่มกล้ามเนื้อนะคะ แล้วก็เป็นเทรนเนอร์ผู้หญิงในเมืองไทยนะคะ ที่เน้นอยากให้ คนนะคะออกกำลังกาย ทาง weight training นะคะ เพราะว่าผู้หญิงส่วนใหญ่กลัวเรื่องการเล่น weight เล่นแล้วกลัวตัวเองจะล่ำเหมือนผู้ชายนะคะ ก็ช่องคุณเจสก็จะมีวิธีการสอนเล่น weight นะคะ แล้วก็มีให้ความรู้ว่าจริงๆแล้วเนี่ยผู้หญิงเล่น weight แล้วตัวจะไม่ได้ล่ำแบบผู้ชายนะคะ แล้วก็คุณเจสคุณเจสก็จะเน้นในเรื่องของ การให้ความรู้เรื่องโภชนาการ การทานอาหารนะคะ ทำยังไง ทานยังไงให้มีสุขภาพร่างกายและหุ่นที่ดีขึ้นโดยที่เราไม่ต้องนับแคลอรี่นะคะ อันนี้ก็ขวัญเคย train กับคุณเจสไปเหมือนกันนะคะ ตอนนั้นที่ งานยุ่งมากๆนะคะ แล้วก็ไม่ได้มีเวลาที่จะ ดูแลร่างกายนะคะ ก็มีความรู้สึกว่าต้องหาอะไรที่เหมือนแบบกึ่งบังคับตัวเองนิดนึง มีความรู้สึกว่าเราเสียตังค์ไปแล้วเราเราก็ต้องทำทำมันให้ได้ไม่งั้นเราจะรู้สึกว่าเราเสียตังค์ไปโดยเปล่าประโยชน์นะคะ ก็ train อยู่กับคุณเจสประมาณสามเดือนนะคะ แล้วก็ช่องต่อไปนะคะจะเป็นของโค้ชคุณฟ้าใสขวัญคิดว่าคนส่วนใหญ่น่าจะรู้จักอยู่นะคะเป็นของ Fit Junction นะคะส่วนใหญ่ขวัญจะดูช่องนี้ ในเรื่องของการศึกษาเรื่องของโภชนาการเป็นหลักนะคะเขาก็จะสอนวิธีการนับแคลอรี่การอ่านฉลากโภชนาการบนตัวสินค้านะคะ สอนสอนเรื่องการออกกำลังกายของคุณฟ้าใสเนี่ยเรื่องการออกกำลังกายการเล่นเวทเนี่ยเขาจะเด่นอยู่แล้วนะคะแต่ว่ากลุ่มเป้าหมายอาจจะเน้นไปทางผู้ชายเยอะกว่านะคะในขณะที่ของคุณเจสเนี่ยจะเน้นไปทางของผู้หญิงนะคะแต่ความต่างของสองช่องนี้อย่างที่ขวัญบอกคุณเจสไม่ได้สอนนับแคลอรี่แต่ให้รู้จักการเลือกทานอาหารแต่ในส่วนของคุณฟ้าใส ให้เราเลือกทานอาหารเป็นแล้วแล้วก็ยังให้เราหัดนับแคลอรี่เป็นด้วยทีนี้เพื่อนๆจะต้องไป หาสมดุลของตัวเองดูอะค่ะว่าเพื่อนๆอยาก ดูแลร่างกายแล้วก็ดูแลเรื่องโภชนาการตัวเองในแบบไหนขวัญเคยลองทั้งสองอย่างแล้วทั้งนับแคลแล้วก็ไม่นับแคลนะคะแต่สุดท้าย ก็จะหาสมดุลตรงกลางให้เจอนะคะก็หลังๆไม่ได้เลิกเลิกนับแคลไปแล้วนะคะเลือกทานมากกว่าเพราะว่าบางทีเราไม่สามารถนับแคลได้ตลอดเวลานะคะยังไงเพื่อนๆก็ลองไปดูกันได้นะคะโอเคต่อไปขวัญจะข้ามไปฝั่งต่างต่างประเทศนะคะซึ่ง ของต่างประเทศขวัญจะดูเยอะกว่าของคนไทยนะคะสาเหตุหลักๆคือหนึ่ง ของต่างชาติเนี่ยขวัญชอบฟังภาษาอังกฤษอยู่แล้วนะคะก็อันดับแรกเลยจะทำให้ขวัญได้ฝึกใช้ฝึกฟังภาษาอังกฤษฝึกคำศัพท์เฉพาะเกี่ยวกับกลุ่มกล้ามเนื้อหรือว่าท่าออกกำลังกายต่างๆนะคะอย่างเช่นท่าสควอตอย่างเงี้ย มันเป็นภาษาสากลมันไม่มันไม่ได้มีคำคำแปลไทยว่าสควอตภาษาไทยคืออะไรถูกไหมคะทีนี้ถ้าเพื่อนบางคนไม่รู้คำศัพท์ภาษาอังกฤษว่าท่าออกกำลังกายชื่อเนี้ยคือคือชื่ออะไรคือท่าอะไรบางทีมันก็อาจจะทำให้เรา แบบไม่ไม่รู้ว่าท่าออกกำลังกายที่เราออกเนี่ยออกไปเพื่ออะไรเพราะเราไม่รู้จักชื่อท่าหรือถ้าเราจะไป search ค้นหาข้อมูลเพิ่มเติมแล้วเราไม่รู้ชื่อท่ามันก็อาจจะทำให้เราเอ่อไปหาความรู้เพิ่มเติมต่อยอดได้ลำบากขึ้นนะคะก็หลักๆการดูช่องทางของต่างประเทศก็คือหนึ่งได้เรื่องของภาษาแล้วก็คำศัพท์เฉพาะทางที่เป็นสากลนะคะแล้วก็ ของต่างชาตินะคะขวัญจะแบ่งเป็นสองกลุ่มกลุ่มแรกคือเน้นในเรื่องของการสร้างกล้ามเนื้อโดยเฉพาะนะคะ กับกลุ่มที่สองจะเป็นในเรื่องของการ cardio หรือการทำพวก High Intensity Interval Training พวก ฮิต นะคะก็จะแบ่งเป็นสองกลุ่มเนอะเดี๋ยวเราไปดูกลุ่มแรกกันซึ่งเป็นเรื่องของการสร้างกล้ามเนื้อนะคะซึ่งเป็นอะไรที่ขวัญชอบเล่นมากเนอะการเล่นเวทนะคะเล่นเวทหรือเป็น body weight ก็ได้นะคะคนแรกนะคะคนนี้ขวัญดูเยอะมากชื่อ ลินลินโลเวสถ้าถ้าอ่านผิดต้องขอโทษด้วยนะคะ อันนี้จะเป็นอยู่บน ไอ จี นะคะ คนเนี้ยจะสอน จะเป็นผู้หญิงที่ เน้นมากในเรื่องของการเล่น weight training หรือเป็น strength training เพื่อฝึกให้เรามีความแข็งแรงแล้วก็เสริมสร้างเสริมสร้างความแข็งแรงของกล้ามเนื้อนะคะ ผู้หญิงคนนี้คุณลินนะคะเขาเคยเป็นโรคมะเร็งตอนสมัยเขายังเป็นวัยรุ่นอยู่เลยนะคะแล้วเขาสามารถผ่านจุดนั้นที่ให้คีโมเป็นตอนนั้นต้องโกนผมแล้วก็ตัวผอมมากแล้วเขาก็สามารถผ่านจุดนั้นมาได้แล้วก็มาออกกำลังกายจริงจังจนตอนนี้เธอดูดูไม่ออกเลยว่าเธอเคยเป็นมะเร็งมาก่อนนะคะอันก็จะเป็นเรื่องราวส่วนตัวของเธอที่สร้างแรงบันดาลใจให้เราด้วยเหมือนกันนะคะก็ เอ่อแล้วก็อีกอีก อีกข้อดีของช่องนี้นะคะที่ขวัญชอบมากๆคือ เขาจะ สอนวิธีการใช้อุปกรณ์นะคะของการเล่นเวททั้งทั้งอุปกรณ์ในยิมที่เป็นตัวเครื่องหรือเป็น free weight ที่เป็นพวกดัมเบลบาร์เบลอย่างเงี้ยเขาจะบอกวิธีเล่นให้นะคะแล้วก็บอกด้วยว่าท่าที่เล่นเนี่ยได้ที่กลุ่มกล้ามเนื้อไหนทำให้เราเข้าใจจริงๆนะคะว่าท่าที่เราเล่นไปเนี่ยมันได้ประโยชน์ยังไงนะคะแล้วก็ มี มีเทคนิคเสริมให้ด้วยนะคะซึ่งช่องเนี้ยขวัญชอบมากเพราะว่าเป็นเรื่องของการเล่นกล้ามเนื้อนะคะ คนที่สองที่ขวัญชอบนะคะถัดมาชื่อ เคล่าอิทไซส์นะคะก็ คนนี้ก็จะเป็นเทรนเนอร์เหมือนกันนะคะขวัญตามทาง ไอ จี เนาะคนนี้ก็จะมีสอน เหมือนสอนวิธีการออกกำลังกายท่าต่างๆให้ถูกต้องโดยเป็นคลิปสั้นๆใน ไอ จี นะคะแล้วก็ ส่วนใหญ่ขวัญก็จะดูท่าออกกำลังกายของเขาแล้วก็เอามาประยุกต์เอาไปปนหรือเอาไปผสมกับท่าออกกำลังกายของช่องอื่นเราเอามาทำให้มันเป็นเป็นเซตท่าออกกำลังกายของเราที่ขวัญแบบ คิดขึ้นคิดคิดเอาของของหลายๆช่องมาผสมกันแล้วมาทำให้เราออกกำลังกายสนุกขึ้นนะคะนะคะก็คนต่อไปนะคะชื่อคีราสโต๊กส์นะคะคนนี้ก็เป็นเทรนเนอร์เหมือนกันนะคะมีค่อนข้างมีอายุแล้วแต่ว่าแบบเป็นผู้หญิงที่มีกล้ามเนื้อเยอะมากนะคะแข็งแรงมากในวัยของเธอนะคะคนนี้จะมีท่าออกกำลังกายที่เป็นท่าประยุกต์เอ่อเป็นท่าเอ่อแบบเป็น combo คือมีท่าผสมหลายๆท่า ในในการออกกำลังกายเวลาเดียวกันอย่างเงี้ยค่ะก็จะเป็นท่าออกกำลังกายที่แบบดูสนุกแล้วก็ดูครีเอทีฟสร้างสรรค์นะคะเวลาออกกำลังกายแล้วขวัญรู้สึกว่ามันไม่น่าเบื่อนะคะแล้วก็เขาก็จะมีอุปกรณ์เสริมพวกเช่นยางยืดหรืออะไรเงี้ยที่เขาขายในช่องเขาอะค่ะเขาก็จะเอามา สาธิตให้เราเล่นดูด้วยอย่างเงี้ยนะคะก็ คือขวัญมองว่าการออกกำลังกายมันไม่จำเป็นต้องมันทำท่าเดิมๆ อย่างเช่นเขาบอกให้เรา squat ร้อยครั้งแล้วก็ squat ร้อยครั้งทำท่า lunge ร้อยครั้งอะไรเงี้ย ซ้ำๆไปอ่ะมันขวัญเขาว่ามันน่าเบื่อนะคะ การออกกำลังกายมันต้องสนุกเนาะ เราถึงจะได้ออกกำลังกายไปได้นานๆนะคะงั้นช่องเนี้ยก็จะเป็นช่องที่แบบเออสนุกสำหรับขวัญได้ท่าท่าแปลกๆอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็คนที่สี่นะคะเป็นคนที่ชื่อ Ashton Hall นะคะ คนนี้ก็เป็นเทรนเนอร์เหมือนกันเป็นผู้ชายที่แบบเหมือนเป็นนักเล่นกล้าม แต่ว่ามามาทำคลิปออกกำลังกายที่เป็นเชิงแบบอ่าเป็น interval นิดนึงเป็นกึ่ง cardio ผสม bodyweight เพื่อเสริมสร้างกล้ามเนื้อนะคะ คือนานๆขวัญจะเห็นแบบผู้ชายตัวใหญ่ๆมาแบบกระโดดทำท่าจัมป์อะไรอย่างเงี้ย เออ เห็นแล้วก็เออขนาดเขาตัวใหญ่เขายังทำได้แข็งแรงเนอะสปริงข้อเท้ากล้ามเนื้อน่องหรืออะไรเงี้ยแข็งแรงมากนะคะ ก็จะมีท่าสนุกสนุกมาให้เราเอ่อเล่นตามกับเขานะคะ แต่ว่าเอ่อของช่องนี้ของช่อง Ashton Hall เนี่ยผู้หญิงอาจจะไม่ค่อยชอบเพราะว่าถ้าออกกำลังกายเขาจะเน้นที่ต้นต้นขาเยอะ แล้วก็เน้นการกระโดดเยอะนะคะ เพราะว่ามันจะยิ่งกระโดดเยอะยิ่งยิ่ง high intensity ความเข้มข้นยิ่งสูง มันจะยิ่งทำให้เรา burn ได้เยอะนะคะ ช่องนี้ก็จะออกไปแนวนั้น ซึ่ง ขวัญเดาว่าผู้หญิงส่วนใหญ่ไม่ไม่อยากให้ขาใหญ่ไง <laughs> ก็เลยคงไม่อยากออกกำลังกายแนวนี้เนอะแต่ส่วนใหญ่เวลาขวัญดูเล่น ไอ จี อะค่ะ ก็จะมีสี่ช่องเนี้ยที่เราแบบเอาท่าหลายๆหลายๆท่าของหลายๆช่องอะมาผสมกันเอง แล้วก็เอามาออก ออกแบบเป็นโปรแกรมของเราในวันนั้นเองเนี่ยมันก็จะสนุกด้วยนะคะ ต่อไปนะคะ เราจะไปดู อีกช่องทางหนึ่งที่เป็นช่อง YouTube นะคะ เมื่อกี้เป็นช่อง ไอ จี นะคะ โทษทีขวัญลืมบอก อันนี้จะเป็นช่อง YouTube นะคะ จะเป็นในเรื่องของฝั่ง cardio เนอะเมื่อกี้เป็นฝั่ง เสริมสร้างกล้ามเนื้อนะคะ อันนี้มาจะเป็นส่วนที่สองนะคะ เป็นเรื่องของการ cardio เป็นหลักนะคะ ก็จะมี สองช่องหลักๆที่ขวัญตามทาง YouTube นะคะ คือช่องแรกเป็นช่อง The Body Coach ที วี นะคะ ช่องเนี้ยจะเน้นการออกกำลังกายโดยใช้เวลาสั้นๆ แต่ว่าความเข้มข้นสูงมากนะคะ ก็เป็น High Intensity Interval Training เป็น ฮิต นะคะ ขวัญชอบ ออกกำลังกายตามช่องนี้ เพราะว่าบางทีเรา มีเวลาน้อยในวันหนึ่งนะคะ อยากออกกำลังกายแค่ ยี่สิบถึงสามสิบ นาทีเนี่ย แต่อยากออกกำลังกาย ให้มันแบบ ได้เต็มที่อ่ะ ให้มัน burn ได้เยอะจริงๆอะค่ะ ช่องนี้ก็จะเป็นช่องที่ตอบโจทย์ขวัญนะคะ ก็คือออกกำลังกายใช้เวลาน้อยแต่ burn ได้เยอะมากนะคะ ช่องนี้นะคะ คุณโจ ชื่อโจนะคะ จริงๆแล้วใน YouTube เขาอะมีคนติดตามอยู่ประมาณ ถ้าตอนนั้นขวัญจำไม่ผิด สอง สอง สามแสนคนนะคะ แต่ว่าช่วงโควิดปีที่แล้วนะคะเขา ตอนนั้นเด็กเด็กฝรั่งหรือคนทั่วโลก เด็กๆทั่วโลกอะค่ะ ต้องเรียนหนังสือออนไลน์แล้วก็อยู่บ้านนะคะ เขาเป็นคนที่ปรับ ช่องนะคะ คอนเทนต์ในช่องเขาให้มาชวนเด็กๆแล้วก็พ่อแม่ออกกำลังกายด้วยกันนะคะ ชื่อชื่อชื่อช่วงนะคะ ชื่อชื่อคอนเทนต์เขาชื่อว่า พี อี อ่า with Joe นะคะ พี อี ก็คือวิชาพละศึกษาของประเทศไทยนั่นเองนะคะ เขาก็ แต่งแต่งคอสตูมน่ารักน่ารักเนี่ยให้เด็กมาออกกำลังกายด้วยนะคะ ณ ตอนนั้นนะจากคนติดตาม สองแสน สามแสน เนี่ยกระโดดนะคะ ภายในไม่กี่อาทิตย์น่ะเป็นหลักสองล้าน ยอดผู้ติดตามเลยนะคะ ก็ขวัญมองว่าเป็นตัวอย่างที่ดีนะคะ ที่แบบเขาปรับคอนเทนต์เพื่อ ช่วยให้คนที่เหมือนแบบช่วยช่วยให้คนที่อาจจะเจอความลำบากในช่วงโควิดนะคะ ให้ให้มีกำลังใจหรือมีกิจกรรมมากขึ้นในช่วงที่ต้องอยู่บ้านนะคะ ก็ จะก็ ช่องพวกนี้ก็จะให้แรงบันดาลใจอะไรเราด้วยนะคะ ต่อไปช่องที่สอง จะเป็นช่องของคนที่ชื่อ Pamela Reif นะคะ ไม่แน่ใจอ่านถูกอ่านผิดนะคะ ในชื่อแต่ละช่อง อ่า ช่องนี้นะคะ เป็นผู้หญิงหุ่นดีมากเลยนะคะ อ่า ก็ช่องนี้จะเน้นเดาว่ากลุ่มเป้าหมายเขาส่วนใหญ่จะเป็นผู้หญิงนะคะ ที่อยากมีหุ่นดีอยากลดน้ำหนักนะคะ ก็จะไป ตามช่องนี้กันนะคะ ก็ส่วนใหญ่ก็จะเน้นในเรื่องของ cardio นะคะ แล้วก็เน้น bodyweight เนาะ ให้เหมือนเป็นคลิปใน YouTube ทำตามทั่วไปนะคะ แต่ว่าช่องเนี้ยทำแล้วสนุกเพราะว่าเขาเปิดเพลงเพราะเนาะ เขาตัวเขาไม่พูดเยอะนะคะ เขาก็ออกกำลังกายไปเรื่อยๆ แต่เพลง เพลงเขาเพราะมากฟังแล้วเพลิน ออกกำลังกายแล้วสนุกนะคะ โอเค อันนี้ก็จะเป็นช่องทั้งหมดนะคะ ที่ขวัญติดตามในส่วนของเรื่องของการออกกำลังกายนะคะ ต่อไปพอออกกำลังกายแล้วเพื่อนๆอย่าลืมยืดเหยียดกล้ามเนื้อด้วยให้เขาได้มีการพักผ่อนนะคะ สิ่งที่ขวัญทำเป็นประจำก็คือการเล่นโยคะนะคะ ในการช่วยยืดกล้ามเนื้อหรือเส้นเอ็นนะคะ ช่องที่ขวัญตามนะคะ จะเป็นช่องที่ชื่อ Boho Boho Beautiful Yoga โยคะนะคะ เอ่อขวัญชอบช่องนี้เพราะว่า คนที่เขา ผู้หญิงอะค่ะ คนผู้หญิงเวลาเขาสอนเล่นโยคะ เสียงเขาจะแบบ นุ่มรีแลกซ์มาก ทำให้เวลาเราเล่นโยคะแล้วเรารู้สึกผ่อนคลายไปด้วยนะคะ แล้วเขาชอบไปถ่ายทำคลิปในสถานที่ท่องเที่ยวที่แบบ สวยๆทั้งนั้นเลย เขาเคยมาถ่ายคลิป อยู่ที่เมืองไทยทางภาคใต้ด้วยนะคะ ก็จะเป็นสองสามีภรรยานะคะ คู่กันชายหญิงที่ ถ้าขวัญจำไม่ผิดเหมือนเขา เป็นแนว backpack นิดนึงนะคะก็จะเดินทางไปทั่วโลกเลยก็ใช้ชีวิตเรียบง่ายมากนะคะเหมาะกับคอนเซปต์ช่องของเขาเลยคือเป็นเรื่องเกี่ยวกับโยคะนะคะเป็นเรื่องของจิตใจนะคะสมาธิเป็นหลักนะคะต่อไปนะคะช่องสุดท้ายที่ขวัญติดตามจะเป็นในเรื่องของการ เหมือนบำบัดกล้ามเนื้อหรือเวลาเรามีอาการบาดเจ็บเราจะดูแลหรือป้องกันอาการบาดเจ็บยังไงจริงๆช่องนี้ขวัญเคยแชร์ไปแล้ว ในคลิปที่ ขวัญมีอาการบาดเจ็บหัวเข่าเพื่อนๆสามารถไปติดตามได้นะคะก็จะเป็นช่องคุณ บ๊อบแอนด์แบรดนะคะเขาเป็นนักกายภาพ นักกายภาพบำบัดนะคะซึ่งมาทำช่อง YouTube ที่มีคนติดตามค่อนข้างมากเลยนะคะโอเค ทั้งหมดนี้ก็จะเป็นช่องทางที่ขวัญ เข้าไปศึกษาหาความรู้ในเรื่องของการออกกำลังกายนะคะก็ อย่างที่ขวัญเคยทำคลิป คิว แอนด์ เอ ไปนะคะคือขวัญไม่ได้รู้สึกว่าการออกกำลังกายของขวัญคือการวิ่งอย่างเดียวนะคะมันต้องมีความหลากหลายแล้วก็ออกกำลังกายให้ครบทุกส่วนของร่างกายด้วยนะคะก็หวังว่าวันนี้นะคะจะมาเป็นไอเดียเล็กๆน้อยๆให้เพื่อนๆนะคะสามารถไปศึกษาเพิ่มเติมได้นะคะว่ามีช่องทางไหนบ้างที่เราจะไปเรียนรู้เรื่องการออกกำลังกายนะคะโอเคค่ะยังไงก็รักษาสุขภาพกันนะคะแล้วก็เดี๋ยวเจอกันใหม่นะคะในคลิปหน้าอย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดสั่นกระดิ่งให้ช่อง Life Fit คิดบวกด้วยนะคะเพื่อ แจ้งเตือนคลิปใหม่ๆที่ขวัญจะลงนะคะไงวันนี้ไปก่อนนะคะรักษาสุขภาพค่ะบ๊ายบายบ๊ายบายค่ะ